สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟียอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเฟียจะมาสอนนักเรียนในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นและการประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่านะคะสำหรับนักเรียนที่กำลังจะที่กำลังดูสื่อการสอนเอ่อคลิปนี้อยู่นะคะคุณครูแนะนำให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนวิชาการงานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งขึ้นมาดูเป็นการควบคู่การดูคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในบทนี้นะคะ เราต้องไปรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรก ต้องบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ของใช้และอธิบายการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่าได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ในงานประดิษฐ์ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ เห็นคุณค่าของพวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่านะคะเราไปดูเนื้อหาบทเรียนในเรื่องนี้กันเลยค่ะ เรื่องแรก เออ อย่างแรกนะคะ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ วัสดุในท้องถิ่นเนี่ย ก็จะเป็นวัสดุในจำพวกแบบว่า เออ เป็นวัสดุที่มีเยอะอยู่ในท้องถิ่นของตนเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ หรือว่าเป็นถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นวัสดุในท้องถิ่นของเราเช่นกันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักเรียนมีบ้านส่วนมากก็อยู่อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะ กรุงเทพเนี่ยจะเป็นพื้นที่แออัดจะไม่ค่อยมีพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยวัสดุในท้องถิ่นอาจจะเป็นพวกแบบว่าต้นโกกยางพาราอะไรแบบนี้ แต่ในกรุงเทพก็จะเป็นพวกขวดน้ำอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็กินน้ำกันวันหนึ่งก็เยอะนะคะ หลายขวดใช้ต่อเดือนก็หลายขวด ดังนั้นครูยกตัวอย่างสมมุติว่าขวดน้ำคือวัสดุในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยนำวัสดุในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานของตกแต่งนะคะ คือทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ เป็นการสร้างสรรค์ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้สอยได้ตรงกับความต้องการค่ะ วัสดุในท้องถิ่นเนี่ยได้แก่วัสดุธรรมชาติที่มาจากสัตว์นะคะ เช่นเปลือกหอย เปลือกไข่ ขนนก ขนเกล็ดปลาเป็นต้นนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องมาจากสัตว์ อาจจะมาจากพลาสติกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เป็นต้นนะคะ แต่ทั้งนี้จะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ วัสดุที่นำมาแปรรูปนะคะ ผักตบชวาสามารถนำไปสานเป็นกระเป๋าได้นะคะ ส่วนกะลาสามารถทำเป็นโคมไฟได้เช่นกันค่ะ เรามาดูขั้นตอนการออกแบบพวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่ากันนะคะ ดอกไม้เพิ่มคุณค่าเป็นอย่างไรนะคะ ให้เปิดหนังสือดูได้เลยนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่าเป็นงานประดิษฐ์ของใช้รูปแบบหนึ่งนะคะ เน้นการใช้งานเพื่อป้องกันลูกกุญแจสูญหายนะคะ ช่วยให้สังเกตเห็นได้ง่ายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ และเป็นการนำเศษผ้าที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะการประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่าสามารถนำวัสดุท้องถิ่นที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ได้นะคะ เช่นเศษผ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในทุกพื้นที่เลยนะคะ แต่ละพื้นที่จะมีลวดลายที่แตกต่างกันค่ะ การนำเศษผ้ามาสร้างชิ้นงานเนี่ยเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่านะคะ และหากต้องการเพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงานก็นำวัสดุอื่นๆมาตกแต่งได้นะคะ การประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่าเนี่ย มีวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะสำคัญเลยคือเศษผ้าค่ะ กระดาษเปล่านะคะ กระดุมแบบมีก้านค่ะ เข็มหมุด เข็มด้ายกรรไกรนะคะ เชือกจากผ้าค่ะ พวงกุญแจ ดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสลงบนเศษกระดาษก่อนนะคะ แล้วก็โดยให้มุมทั้งสี่ด้านเนี่ยมีลักษณะที่โค้งมนนะคะ ถ้าเราต้องการกลีบดอกใหญ่ให้เพิ่มขนาดของสี่เหลี่ยมตามความต้องการของนักเรียนเลยนะคะ เพื่อการตัดกระดาษนี้เพื่ออะไร เพื่อนำมาเป็นแบบนะคะ เป็นแบบลงลงบนผ้าค่ะ นำไปทาบกับผ้าเพื่อให้เป็นการตัดได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ นำแบบกระดาษที่ตัดมาวางลงบนเศษผ้านะคะ แล้วตัดแบบให้มีขนาดเท่ากันจำนวน สามถึงห้า ชิ้น หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามความต้องการของนักเรียนเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อได้ผ้าตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ พับผ้าทบกันค่ะ ให้มีขนาด ให้มีลักษณะเป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ โดยให้ลายผ้าอยู่ด้านนอกนะคะ ลายผ้าเราวิธีดูดูยังไงนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าด้านไหนที่เป็นลายด้านนั้นสีมันจะเข้มกว่านะคะ ส่วนด้านที่อีกลายนึงมันจะอ่อนกว่านะคะ นักเรียนสังเกตจากเวลาเราใส่เสื้อมีลายใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่กับด้านเนี่ยมันจะมันจะมันจะเห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่าด้านข้างนอกมันจะเป็นสีอ่อนค่ะ แล้วมันจะอาจจะมีตะเข็บเออออกมาด้วยใช่ไหมคะ ข้อที่สี่นะคะ ใช้เข็มเย็บผ้าเนารอบผ้าที่พับไว้นะคะ ยกเว้นด้านที่เป็นสันทับนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ให้รูดผ้าที่เนานะคะ ให้มีลักษณะเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ ทำให้ได้จำนวน สามถึงห้า กลีบนะคะ รูดเบาๆนะคะ มันจะมันจะลักษณะมันจะออกมาเหมือนกลีบดอกไม้เลยนะคะนักเรียน ยิ่งเปิดหนังสือดูเนี่ยก็จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ หกนะคะ นำกลีบดอกไม้ที่รูดเป็นกลีบเรียบร้อยแล้วมาเย็บติดกันให้มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างที่ครูยกมานะคะ จะรูดแล้วจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ข้อเจ็ดนะคะ นำกระดุมแบบมีก้านมาติดเพื่อเป็นเกสรหนึ่งด้านนะคะ โดยติดบริเวณที่ โดยติดตรงบริเวณที่รอยค่ะ ที่มีการเย็บผ้าติดกันนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ทำส่วนประกอบของกระดิ่งผ้าที่ปลายเชือกนะคะ โดยตัดผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนสองชิ้นนะคะ แล้วพับครึ่งของผ้าจะได้เป็นสามเหลี่ยมผืนผ้านะคะ เอ้ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ขอโทษนะคะ ข้อที่เก้านะคะ เมื่อเนาผ้าเสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านของผ้าเพื่อให้ตะเข็บอยู่ด้านในนะคะ แล้วนำเชือกความยาวพอประมาณเนี่ยมาสอดไว้ด้านในของผ้าที่กลับด้านแล้วนะคะ โดยให้ปลายเชือกห่างจากสันทับทั้งสองข้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นแนวเย็บค่ะ ข้อที่สิบนะคะ เย็บผ้าด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วรูดผ้านะคะ จากนั้นพลิกพลิกผ้าด้านบนที่ไม่ได้เย็บลงมาเพื่อกลับด้านให้ตะเข็บอยู่ด้านในนะคะ ข้อสิบเอ็ดค่ะนำส่วนประกอบของดอกไม้และสายและและสายเชือกพร้อมกระดิ่งมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ โดยพับครึ่งสายเชือกพร้อมกระดิ่งให้มีความสั้นยาวแตกต่างกัน แล้วนำดอกไม้วางในตำแหน่งที่ต้องการ เย็บดอกไม้เข้ากับเชือกให้ติดกันเลยนะคะ แล้วนำกระดุมที่มีก้านอีกอันมาเย็บเป็นเกสรของอีกด้านค่ะ เพื่อปิดรอยต่อนะคะ เพื่อความเนียนแล้วก็ความสวยงามนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้นำไปผูกติดกับพวงกุญแจได้เลยนะคะ ก็จะได้พวงกุญแจดอกไม้ที่สวยงามแบบสมบูรณ์แบบนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนคนไหนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถทดลองทำได้นะคะนักเรียนขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่นักเรียนมีเศษผ้านะคะเหลือใช้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าจากกระเป๋า หรือเศษผ้าจากของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ สามารถมาทดลองทำได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เป็นใบงานที่เจ็ดค่ะ มีทั้งหมดสามข้อนะคะ นักเรียนอ่านและตอบคำถามจะจับเออค่อยๆอ่านค่อยๆทำนะคะ เขียนชื่อ เขียนให้อ่านออกเออเขียนให้ชัดเจนนะคะ ให้อ่านออกนะคะ ถ่ายภาพลงบนอัลบั้มการงานนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ